ก็จะมีการไลฟ์สดก็ดีนะครับก็ สิงก็คือซุ้มประตู ในซุ้มศาลาเวรยาม นะครับในการออกแบบที่สวยงามแข็งแกร่ง ได้บันทึกภาพถ่ายรูปเป็นเดี่ยวถ่ายรูปเป็นคู่ข้ามและก็เบญจา นะครับสีการประกวดภาพถ่าย ในหัวข้อวิถีชีวิตชุมชนการเก็บเกี่ยวข้าวการทำนา การ
ค่ะประธานสภาแล้วก็ สมาชิกสภาแล้วก็เดี๋ยวทำพิธีเปิดนะคะ จ้ะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านนายกแล้วก็
ใครอายุมากที่สุด
คุณโพเดียมแล้วก็ไมค์บนเวทีค่ะออกค่ะรอบนี้ โล่ตุงคุณ โล่ตุง เดี๋ยวนะคะอ่าค่ะ
นะครับลากมาที่นาลาแต่เด็กนะครับหลายคนแต่ดังเดิมนี่ที่นาลา นะครับหลังจากการเลื่อนมาที่สำนักงานอบตแล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ ศูนย์รวม พอลากพระเดือนห้าเนี่ย ในจังหวัดสงขลาเรามีมีไม่กี่แห่งนะครับ ยังผู้ต่อเขาแต่ก่อนหลักบ้างไม่หลักบ้างแต่บ้านเราหลักมานานแล้ว ก็เลยจัดกิจกรรมร่วมสามวันจัดการเก้าอี้นะคืนนี้จัดการเก้าอี้ลุกขึ้นเก้าอี้ไม่พอ แล้วก็วันนี้หลักเปล่าก็เช้าทำบุญไปแล้ว และรดน้ำผู้สูงอายุนะครับผมก็อยากคุยสักเล็กเล็กน้อยแล้วต่อเดียว กินดูรีของพี่น้องมุสลิมนะครับประวัติศาสตร์ ติดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวง และก็มี เขาอยู่มาที่นี่ก็นับสามร้อยกว่าปีเช่นเดียวกันนะครับ
ได้หมดมุ้ยนะพี่นะ